โอเคค่ะจริงๆ ความพิเศษของงานนี้อย่างที่เราบอกไปว่าเราคัดเลือกศิลปินแบบ character ที่เป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ ที่จะมาเป็นแบบ power ในการที่จะส่งต่อทั้งความสุขความสนุก แล้วก็ในเรื่องของประโยชน์ต่างๆ ที่ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเศรษฐกิจของบ้านเรานะคะ ทั้งในและต่างประเทศ เราก็เลือกศิลปินที่มี character ที่ชัดเจน แล้วก็มีค่อนข้างจะมี power ในกลุ่มของทั้งวัยรุ่น ทั้งในและต่างประเทศอย่างที่บอก แล้วก็ศิลปินต่างๆที่เลือกมาเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยก็จะมี character เฉพาะตัวอยู่แล้วอย่างเงี้ยอย่างส้มเองก็จะมี character ที่ชัดใน part ของแบบแฟชั่นหรือใน part ของแบบไวท์ต่างๆของน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้องๆซีรีส์น้องๆซีรีส์วายทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความสามารถในหลายๆด้าน ไม่ได้แค่แสดงร้องเล่นเต้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็มองว่าน้องๆกลุ่มนี้จะสามารถเป็นกระบอกเสียงที่ดีมากในการที่จะถ่ายทอดสิ่งดีๆที่ในกิจกรรมนี้ออกไปให้ได้ แล้วก็รวมถึงพี่ๆอินดิโก้วงมีน แล้วก็เดอะทอยเองก็เป็นตัวแทนของกลุ่ม วัยรุ่นและถึงวัยกลางคนด้วยค่ะ
ในภาคศิลปินบ้างครับส้มครับครั้งนี้ร่วมจอยร่วมยังไงบ้างครับคุณ
ค่ะ ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นการเหมือนแบบรวมสองจักรวาลเข้าด้วยกันค่ะแล้วไม่ได้แค่เป็นการจัดงาน fest เฉยๆแต่ว่ายกไปจัดกันถึงราชบุรีค่ะที่สวนผึ้งแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศน่าจะดีน่าจะมีกิจกรรมเยอะแล้วก็น่าจะมีอะไรน่าติดตามอีกหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นค่ะใช่
โชว์ทำถึงเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
โชว์จากคุณส้มจะทำถึงเลยใช่ไหมคะ
อุ๊ยเราทำถึงอยู่แล้วค่ะ แต่ว่างานเนี้ยมันก็จะมี special show ด้วยที่แบบจะไม่ได้เห็นที่ไหนค่ะ
เราขนเพลงไปเยอะไหมส้ม
เยอะอยู่ค่ะโดยปกติก็เป็นคนร้องเพลงเยอะกว่าพูด <laughs> ใช่ค่ะเยอะกว่าพูด
อ่ะทางฝั่งนี้บ้างครับ mosbank ครับคุณเตรียมตัวยังไงไปบ้างครับ
ครับ ผมก็จริงๆไม่ได้มาสองคนนะครับ อ๋อหมายถึงว่าวันนี้มาสองคน <laughs> แต่ว่าวันงานนะครับ จริงๆมาหลาย
เป็นแก๊งมาเป็นแก๊ง
ไปหลายคน วันนี้เป็นตัวแทนสองคนก็คืออยากจะบอกว่าแบบใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยจะมาหรือไม่มาอะไรเงี้ย ก็อยากให้อย่าลังเลนะครับ อยากให้มาเพราะว่าอย่างที่พี่ส้มบอกคือ vibe มันดีมาก คือเราจะได้เห็นเขาเรียกว่าธรรมชาติที่เป็นศิลปะ แล้วก็เสียงเพลงที่เป็นศิลปะมาเข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะเขาเรียกว่า fulfill แล้วก็มีความสุขกลับบ้านแน่นอน
ไม่ผิดหวังเรื่องชุด costume ใช่ไหมครับคุณ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
โอ้โห ตอนนี้เครียดมาก
คือไปสร้างความหวังให้เขาไว้เยอะ
เครียดกับการร้องเพลง
ทุกคนดูคาดหวังกันนะ
แต่ว่าผมมีภาพในหัวละ
อ่า
รับรองว่าใครที่มาก็อ่ะง่ายๆก็เอามาถ่ายรูปกันก็ได้
อ่า
วันนี้แถลงข่าวเบอร์นี้ก็คือถ้าวันจริงก็คือไม่ต้อง
วันนี้คือมาเบามากนะครับ
เดี๋ยวลากเป็นตัวใหญ่ๆเข้าไป
อันนี้
วันจริง
เมื่อกี้
โฟกัสมากโฟกัสการแต่งตัวมากกว่าการโชว์นะ อัน
คือ
อยาก
นี้จากที่ฟัง
โชว์ก็โฟกัส
อยากจะขอเมาส์หน่อยได้ไหมคะ
อะยังไง
ว่า
ตะกี้มาถึงงานปุ๊บมันนั่งลงแล้วมันบอกว่านั่งก็ยากบอกไม่ยากก็แย่แล้วล่ะหันหลังซิ
ครับพี่ส้ม
มีข้างหลังตรงเนี้ย
มีข้างหลังด้วยนั่งยังไงเอ่ย
พี่ส้มน้องมาขนาดนี้ครับคุณก็ต้องไม่แผ่วใช่ไหมครับ
ก็พอเห็นแล้วก็หนักใจแล้วค่ะคือเรื่องโชว์ทิ้งไปก่อนเอาแต่งตัวก่อนตอนนี้
แต่โชว์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวคนจะอุ๊ยมาแต่งตัวหรือเปล่าคือโชว์ด้วยก็ได้แต่อยากจะบอกว่าที่พวกเราจัดเต็มเพราะว่างานนี้มันเป็นงานที่เขาเรียกว่าทททกับพี่ตาโตเนี่ยได้แบบตั้งใจจัดขึ้นมาเราก็เลยทุก่ครั้งที่เราได้รับโอกาสอะไรเงี้ยครับเราก็อยากจะทำทุกอย่างให้เต็มที่แล้วก็ทุกๆ
โชว์ด้วยโชว์ด้วย ใช
part เนี่ยเราก็คือจะจัดเต็มแน่นอนรับรองว่าแฟนๆที่มาไม่ผิดหวังสำหรับพวกเราแล้วก็ทุกๆคนแน่นอนครับ
ฝั่งเราบ้างครับหนุ่มๆครับ
ว้า
ก็
อ่ะทอมมี่
ชอบพี่ได้
ครับผม ก็จริงๆตื่นเต้นมากๆครับสำหรับการที่จะได้ไปโชว์ที่ราชบุรีนี่นะครับผมก็จริงๆอยาก จะบอกว่ามัน happy มากๆครับถ้าคิดถึงไวท์ที่ตัวเองจะต้องขึ้นไปอยู่บน stage แล้วแบบมีธรรมชาติแล้วก็มี ผู้คนอยู่แล้วก็แบบให้เราร้องเพลงท่ามกลางเขาอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกแบบ
อืม
น่าจะแบบดีใจมากๆครับแล้วก็แบบว่า feel น่าจะดีมากๆครับ
อืมเจมส์นะ
ใช่ครับผม ครับผมก็ส่วนผมก็นั่นแหละครับผมก็ที่เคยพูดไปก็จะตื่นเต้นเพราะว่าเราเจอพี่ๆศิลปินที่เราชื่นชอบด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจังหวัดราชบุรีก็คือเจมส์น่าจะยังไม่เคยไปใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่ามันเป็น vibe ที่เรารู้สึกว่าเราก็อยากแบบไปแบบฟังเพลงเพราะๆท่ามกลางแบบพวกบรรยากาศที่เป็นแบบธรรมชาติอะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะบอกว่าฝากติดตาม ผลงานหรือว่าโชว์ที่เราจะไปโชว์ที่งานด้วยครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ยิมติวเตอร์คิดถึงบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นในงานนี้ยังไง
ครับผมจริงๆเราไม่เคยมีโอกาสไป
อืม
music fest ที่แบบเป็น mood นี้เลยก็คือไปโชว์ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วก็จริงๆเราได้มีการเลือกเพลงไปแล้วด้วย ซึ่งเป็นเพลงที่เรียกว่ารู้จักทั้งคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่เลยครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วม enjoy กับพวกเราครับผม
ใช่อยากให้ทุกคนมางานนี้เยอะๆนะครับ เพราะว่ามีหลาย mood อารมณ์มาก อย่างพวกเราก็สี่คนก็คนละ character แล้วก็หลาย เรียกว่าเป็นหลายแนวหลายสไตล์มากๆ ก็อยากให้ทุกคนมางานนี้เยอะๆนะครับ
พี่ตาโตมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยจะฝากทิ้งท้ายไหมคะ
จริงๆ
อืม
อ๋อช่องทางการซื้อบัตรนะคะ ตอนนี้บัตรยังพอมีเหลือนะคะ แต่ว่าบอกว่ามีจำนวนจำกัดจริงๆ เพราะว่าพื้นที่เราอยากให้ทุกคนมาเราได้สัมผัสกับธรรมชาติสัมผัสกับ กิจกรรมแล้วก็คอนเสิร์ตที่แบบอบอุ่นและเป็นกันเองมากๆ อยากให้ทุกคนอย่าพลาดงานนี้จริงๆ น้องๆทุกคนเตรียมพร้อมกันแบบ คืออันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเตรียมพร้อมกันมาบ้านนี้เป็นหลายเดือนแล้วบ้านนี้ก็เหมือนกันซุ่มซ้อมเราแอบถามก็ไม่บอก
อืม
น่าจะมีเซอร์ไพรส์กันเยอะมากเลยค่ะ ทั้งศิลปินเองแล้วก็น้องๆ แล้วก็กิจกรรมต่างๆเนี่ยเราตั้งใจมากที่อยากจะให้ทุกคนอ่ะไปได้สัมผัสในงานและอย่างที่บอกก็คือเราส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชนด้วย ร้านอาหารกิจกรรมต่างๆเราได้ คนในชุมชนมาช่วยกันในงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้ไปดูงานไปเสพบรรยากาศธรรมชาติต่างๆเสียงเพลงกิจกรรมดีๆนะคะแล้วก็ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะงานนี้
โอเคครับขอบคุณครับทุกท่านครับ
คร
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคัะ
บ
ไม่มาไม่ได้แล้วนะ แต่ผมแต่งเป็นแกะจริงๆนะผมมีชุดแล้ว เคยซื้อไว้ตอนนั้นจะใส่ไปฝรั่งเศสแต่ว่าใส่ไปงานนี้ละ
แล้วมอสจะแต่งเป็นอะไรทำไมแต่ง
เป็นคาวบอย
อ๋อเหรอ
แกะ
ตี เออ
แกะ
อ่ะ insert เลยครับ insert เลยครับ เออ ตรงกลาง กลางเออใช่มันมีไฟ
มองกล้องมีไฟ
กล้องมีไฟนะคะกล้องหลักนะคะ กล้องหลักไปเลยค่ะกล้องมีไฟ เออ